สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกลับมาเจอกันในวันนี้นะครับเรามาคุยถึงเรื่องราวคนไทยที่โด่งดังในต่างแดนกันครับไปพูดถึงวงการละครไทยครับที่เป็นกระแสเป็นประเด็นนะฮะ เราเห็นกันแล้วนะฮะผาแดงนางไอที่นำแสดงโดยตูมตามยุทธนานะฮะผมยินด,ดีกับละครเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมจะชอบในซีรีส์ลักษณะประมาณนี้อยู่แล้วเราเห็นของจีนนะข้ามภพข้ามชาตินะบางคู่ได้รักกันบางคู่ก็ไม่สมหวังนะฮะไม่ว่าจะเป็นสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขอยไม่ว่าจะเป็นรักนิรันดร์ราชันบังกรนะครับเนี่ยข้ามภพข้ามชาติดูลวโคตรอิน,นผาแดงนางไอนี่ครบรถเลยนะยุคปัจจุบันยุคอดีตนะบ,บอกเล่าเรื่องราวซึ่งโดย เฉพาะตัวละครที่เด่นที่สุดเนี่ยในผ้าแดงนางไห้นะฮะก็คือตูมตามที่รับบทพังคีเขาก็ขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครเลตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศเขาก็บอกว่าโอ้โหมันคุ้มค่ามากเพราะว่า ของตัวเขาเนี่ยเส้นทางวงการบันเทิงนั้นสิปีวันนี้เขาทําสําเร็จแล้วผาแดงนางไอที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วบวกกับทีมงานเบื้องหลังที่ตั้งใจถ่ายทอดออกมาทําให้คนดูอินซึ่งในยุคที่คนไม่ค่อยดูทีวีแต่ละครของเขายังคงสามารถดึงคนกลับมาสู่หน้าจอได้มองเป็ันทีกับวงการละครไทยอย่างบางคนที่เคยติดซีรีส์จีนก็มารีวิวว่าช่วงนี้ต้องพักมาดูละครผาแดงนางไอถือเป็นการสร้างคุณค่าทางจิตใจให,ให้กับคนทํางานเบื้องหลังและเบื้องหน้าและก็ไม่ใช่แค่เรต ทิ้งทางทีวีอันดับหนึ่ง แค่วันเดียวแต่ยาวนานต่อเนื่องคือตลอดระยะเวลา15ปีในตูมตามเนี่ยมีช่วงเวลาที่เงียบงันไปนานมากแต่ปีนี้ถือเป็นเวลาของผลงานของเขาเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดนะยังภาพยนตร์ของเขาเนี่ยขายอ้อเห็ไหมก็ทะยานเข้าสู่ร้อยล้านเป็นปีที่ประสบความสําเร็จมากๆของตูมตามยุทธนานะครับนี่แหละเราต้องพยายามผลักดันนะฮะในละครสไตล์นี้เป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมอารยธรรมการข้ามภพข้ามชาติลึกลับหน่อยนะที่จีนทำเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะ เป็นเซียนนะฮะชาวยุทธหรือการแก่งแย่งในรัชวงศ์ต่างๆมันทําให้ เขาสร้างซอฟต์าวร์ของตัวเองขึ้นมาได้ซีรีส์จีนมีปีหนึ่งนี่หลายเรื่องนะครับแล้วกว่าที่นักแสดงจะขึ้นมาเป็นระดับท็อปได้เนี่ยไม่ง่ายเลยกับประชากรที่มากมายขนาดนั้นของจีนเ,ออเราต้องพยายามผลักดันในซีรีส์ลักษณะผาแดงนางใอ่หรือจะเป็นแนวพีเรียดของประเทศไทยเนี่ยให้กลายเป็นซอฟต์าวร์ก็ได้อย่าลืมว่าวัฒนธรรมประเพณีหรือคุณค่าทางอดีตเนี่ยเรามีความน่าสนใจอยู่ในตัวอยู่แล้วซึ่งดูรู้เลยแต่งตัวแบบนี้ไทยนะแต่งตัวแบบนี้วัดบาอารามแบบนี้ของประเทศไทยนะถือว่าจุดกระแสได้ดีอย่างมาก และก็แน่นอนครับที่เกิดมาเนี่ยเพื่อจะโยงไปที่เรื่องของการโด่งดังในต่างแดนนะครับซึ่งลาวเนี่ยเขาดูทีวีไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ละครเรื่องนี้นะครับเป็นที่พูดถึงในลาวเยอะมากหลายเห็นหลายแพลตฟอร์มเห็นหลายเรื่องราวที่ชาวลาวแชร์ต่อถึงการรีแอคชั่นกับภาพยนตร์ผาแดงนางไอยิ่งการพูดนะภาษาต่างๆลาวเขาฟังเข้าใจยิ่งง่ายต่อการสื่อสารอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างนะครับของไอดอนจากฝั่งลาวคุณหนูหนาเขาอินมากกับการดู ผาแดงนางไอ๋นะในหลายตอนเขาลงเอาไว้ซึ่งคนไทยก็ให้ความสนใจเยอะนะครับคือผมชอบมากคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งที่เขาจะบริบทของการดูตัวละคร,ะครที่เป็นตัวร้ายในละครเรื่องนี้ที่นําแสดงโดยคุณนัทนะฮะเขามีวลีติดตัวของเขาเกับวลีบักคําเสียงเออเขาจะตะคอกตะแบงออกมาแบบนี้เป็นสไตล์กวนๆนะไทยบ้านลักษณะคําพูดของเขาเนี่ยนะถ้าเป็นในอีสานนี่ถ้าห้องเอิก็แน่นี่ต้านากันเลยนะ พาเดียวนังไอ้บอเคยโมโหบอกพร่เอซื้อยัางบักคำริงบ่แมนบ่แมนดีดีิเออ่ไพระเอกซื้อ่าบักคำเสียฟังไงตต่ผมไม่รู้กนจะเดี๋ยวตัดแลยตัดเลยตัดก่อนตัดก่อนโอเคพี่นันไม่ได้เรียกคำสิงธรรมดาเรอย่ารอรอรอนี่อันทุ่แหวงหม

เนี่ยเขาไปตัดผมแฟนๆก็ขอให้เขาพูดบทเนี่ยไปดูคลิปของคุณหนูนาจากลาวฮะคิดมาวนดีมันี่ยดีมั้ยเนี่ยตบมั้ยเนี่ม วอย่าพึ่งซัวอย่าพอมันได้ก็มายิ้มปีมันเห็นเนาะเห็นมันไหมเห็นมันไหมเนี่ยฮะเป็นไงฮากเลยทีนะเธอจะตบกระบานเขาให้โอ้โหนัดเขาแสดงดีมากนะแต่จริงๆชีวิตจริงเค้าเนี่ย ไปคนน่ารักนะนิสัยดีนะไปท่องเที่ยวที่ต่งตางๆเคยมาที่พี่บูนมังสาหารอุบลครั้งหนึ่งก็อเป็นกันเองนะไปซื้อของกินอะไรเงี้ยชาวบ้านก็ทักถ่ายเขาก็ถ่ายรูปด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสนะแต่ในบทบาทเขานี่หน้ามันไส้จริงๆซึ่งคนลาวนะฮะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายนี่ฮะบอกแล้วเจ้าตงเบิงส่องเล่าสตานี่ฮะคอมเมนต์ต่อมานี่บอกว่าเบิดเรื่องบักสมไส้เก่งอยู่ผู้เดียวเออหมดเรื่องไอ้สมชัย เ <c oughs> ก่งอยู่คนเดียวเนี่ยโทรศัศน์เกือบแตกครับคนลาวทุกคนรวมถึงฉันด้วยทีมพังคีเดอร์เนี่ยเมื่อคุณอินกับหนังมากเกินไปเนี่ยคุณดูผ้าแดงเหมือนกับฉันเลย FC นะผาแดงในไอติดมากจริงนะถ้าหนังเรื่องนี้ไม่จบก่อนเตรียมซื้อโทรศัศน์เครื่องใหม่ได้เลยนะฮะเนี่ยฉันติดกับเรื่องนี้จนสามีบ่นเลยเนี่ยดูแลเหมือนเชีย์มวยเลย ฉันตกใจแทนดารานะตอนด่านะเนี่ยฉันดูตอน23ตอนนี้ตอน30แล้วยังไม่จบอยู่เนี่ยอินสุดๆเขาแสดงได้ดีจนคนเกลียดได้ถือว่าตีบทแตกนะเนี่ยแม่ฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันก็ทั้งดูทั้งดา่าเหมือนกันเลยที่ไทยทำละครได้ดีมากลาวขอชื่นชมความคิดเห็นต่อมาครับฉันก็ว่าฉันหนักแล้วนะฮะเออยังมีคนที่หนักกว่าฉันอีกในการอินกับละครนะเมนตต่อมว่าอยากไปแสดงแทนเลยเนี่ แม้ว่าฉันจะไม่ได้ดูหนังนะแต่ฉันก็ได้เห็นจากโซเชียลแหละก็หัวเราะไปด้วยความเขียนต่อมาครับนี่คือละครที่ฉันชื่นชอบที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้พวกเขาสแสดงได้ดีมากฉันอยากให้มีภาค2เร็วๆไม่พลาดเลยสักตอนความเิียนต่อมาว่าใครละเป็นพระเอกหนังผาแดงนางไอจะตีกันเพราะสิ่งนี้แล้วเนี่ยคือสรุปแล้วพังคีหรือผาแดงแต่พังคีนี่เด่นมากนะ ควาคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วคิดถึงตอนที่ยังเด็กอยู่เลยกินข้าวแล้วก็มานั่งดูแบบนี้แล้วก็นอนหลับแล้วพ่อแม่ก็เอาไปนอนนะฮะนี่ฮะเพื่อนก็บอกว่าคิดถึงตอนยังเด็กเลยเนี่ยคนนี้ก็บอกเห็นแล้วคิดถึงสมัยปี2000เลยนะฮะก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะสมัยก่อนคือทํากิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะฮะ ทุกวันนี้ต่างคนต่างดูมือถือโซเชียลใครมันนะฮะถ่ายไปดูคลิปสั้นไปมันเป็นความรู้สึกดีๆนะในช่วงความทรงจำหนึ่งนะฮะต้องชื่นชมพาแดนนายที่จุกระแสละครน,นี้นะครับทั้งในไทยและก็ในลาวในลาวนี่ชื่นชมมากนะครับนั่นคือเรื่องราวนะฮะเรี่อเราอินฟงอินฟูก็เอาไปเล่นกันน<ล>ะครับยังอาจารย์คงคำสยงมึงบอกังสิมึงรบลูกก่กูคข่ยบกิ้สิรบลู่เจ้าอาจารย์คง ูจกกอคอยหูยู่ว่าจ้าเป็นไผ่เจ้าก็แขกมอพีธรรมดาที่มีวิสาอาคมแต่เจ้าเฮ็ดยังคอยโบได้ดอกไม่ใช่พญาพังคีอ้าวถือว่าเป็นละครที่ประสบความสำเร็จนะทั้งในไทยแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยนะคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกับเรื่องนี้ด้วยนะครับก็นำพามาฟังเรื่องราวในต่างแดนแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ